สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว วันนี้ผมไม่ได้ทำอาหารนะครับ แต่ว่าจะมาแนะนำนะฮะเครื่องครัวอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่อยู่ด้านหน้าผมนี่นะ เอาจริงๆแล้วผมพูดว่าอุปกรณ์ภายในครัวดีกว่าเนาะ เพราะว่าดูแล้วมันจะเป็นอุปกรณ์มากกว่านะครับ ที่เห็นอยู่เนี้ยมันก็คือ Super Lock Dish Drainer นะครับ อันนี้รุ่น ห้าห้าหกห้า นะฮะ เอาจริงๆ ถ้าจะพูดภาษาบ้านเรามันก็คือที่คว่ำจานนั่นแหละครับ ที่มันมีรหัส number ห้าห้าหกห้า เนี่ยนะครับ มันเป็นรุ่นของเขา คือสินค้าของ Super Lock เนี่ยมันจะมีเยอะมากนะครับ บางอันเนี่ยมันคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นเขาถึงจะมีรุ่นไว้ อย่างเช่นแก้วน้ำอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตร อันนี้ หนึ่งจุดสาม ลิตร อะไรอย่างเงี้ยนะรหัสมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เลยบอกไว้ว่า number ห้าห้าหกห้า นะ เดี๋ยวผมจะมาแกะพร้อมกันนะครับว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มา อ๋อ นี่ก็กล่องข้างนอกแล้วจะมีกล่อง เรียกว่าอะไร มีข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่จะเป็น ชุดที่คว่ำจานนะครับอ่ะ โอ้ เหนียว ปึ๊บ อ่ะ อันนี้เขาก็จะบอกไซส์บอก อ่ะคุณสมบัติมาในแผ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็แกะออกก่อนนะครับอ่าอันนี้คือของจริงเนาะ นี่นะครับ ตัวนี้พลาสติกจะเป็นวัสดุ พี พี คุณภาพดีนะครับอ่าแยกออกมา ฝามันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ มีฝาป้องกันฝุ่น ป้องกันแมลงครับ อันนี้น่าจะอยู่ด้านล่างนะครับ อย่างนี้ อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็น ฝาครอบนะครับ ด้านข้างนี้จะเป็นตัวล็อกฝาด้านบนกับตัวที่ใส่จานด้านล่างนะครับ มันจะล็อกอย่างนี้นะฮะ อันนี้เวลาล็อกเราก็กดลงอย่างนี้นะครับ นี่คืออยู่แล้วนะครับ มีทั้งสองด้านนะ ด้านนี้ก็มีด้วย นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็กดลงอย่างนี้ ตัวเนี้ยเขาทำมามันเป็น ป้องกันการหักนะ เขาทำมาดีนะครับ นี่ฮะ เวลาใช้งานจริงๆก็จะเปิดแบบนี้นะครับ นี่เปิดค้างไว้ได้นะ ฝาคือเปิดค้างไว้ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็วางจานเนาะ ก็ล็อกแล้วก็สามารถยกได้ทั้งชิ้นนะ นะครับ ยกไปไหนก็ได้ทั้งชิ้นนะอันนี้คือเปิดเวลาเราเอาจานเข้าไปเก็บ ขนาดของเขานะครับ ที่คว่ำจานอันนี้จะมีความยาวตั้งแต่นี่ถึงนี่นะครับ สี่สิบสี่เซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไรอะความความลึกนะครับ ความลึกก็ประมาณ สามสิบแปด เซนนะส่วนความสูงเนี่ย ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับด้านบนของฝาก็จะมีรูระบายอากาศนะครับเพื่อให้ชามที่ล้างเสร็จแล้วอยู่ด้านในเนี่ยมันแห้งนะครับด้านบนนะด้านบนของฝานะส่วนด้านในนะครับถ้าเปิดออกมาก็จะมีที่ใส่ช้อนใส่ช้อนส้อมแล้วก็มีที่เสียบมีดด้วยนะครับแล้วก็มีที่คว่ำจานคว่ำแก้วนะครับซึ่งก็จะมีรูระบายน้ำอยู่ เยอะเลยนะครับตรงนี้นะทั้งฝาแล้วก็ถาดรองเนี่ยเราสามารถถอดนะครับเอาไปทำความสะอาดได้นะนะครับโดยยกขึ้นแบบนี้เนาะดึงไปทำความสะอาดส่วนฝาแล้วก็ ปลดล็อกออกแล้วก็ยกออกนะครับเอาไปทำความสะอาดได้นะ อันนี้ลองเอาแก้วมาใส่นะประมาณนี้เนาะ เขาบอกว่าใส่แก้วได้ประมาณหกใบแล้วก็ จานขนาดสิบนิ้วอะครับได้ประมาณเท่าไหร่นะประมาณสิบแปดใบมั้งนะครับ นี่นะครับอ่ะ เดี๋ยวลองวางจานดีๆก่อน วางแนวไหน น่าจะประมาณนี้นะครับอ่ะ อ่ะอันนี้ลองวางให้ดูนะก็ไม่เป็นปัญหานะ ครับ นี่นะครับก็ปิดเนี่ยรอจานชามอะไรมันแห้งแล้วก็เอาไปเก็บเนาะ นี่นะครับอ่า อ่ะก็มันเป็นที่เก็บจานหลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วเนาะที่คว่ำจานนั่นแหละนะครับแล้วก็น้ำมันหยดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาไปเททิ้งได้นะฮะซึ่งมันจะช่วยป้องกันฝุ่นป้องกันพวกแมลงแมลงอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่เราจะเอาไปเก็บเนาะก็ลองไปดูในลิงก์ได้นะครับข้อมูลผลิตภัณฑ์อันนี้อีกทีหนึ่งนะครับถ้าหากว่าใครสนใจเนาะนะฮะเดี๋ยวจะมี อุปกรณ์ที่ใช้ภายในบ้านนะครับของที่ใช้ภายในบ้านมารีวิวให้ดูอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับก่อนไปตัดสินใจซื้อนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ